สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านครับ วันนี้ผมนั่งอยู่ที่ร้านสามทองนะครับซอยเทศบาล1นะครับ ทางเข้าโรงเรียนบ่อทองวงจันทร์วิทยาครับเยื้องโรงพยาบาลบ่อทองนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่จะผ่านไปมานะครับ แวะมาดื่มกาแฟกันได้จิบกาแฟกันได้ที่ร้านสามทองนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำกาแฟ ร้อนนะครับอเมริกาโน่ร้อนนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้ดื่มกาแฟไป อเมริกาโน่เย็นไปแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำเป็น อเมริกาโน่ร้อนนะครับ สบายๆนะครับก็ใกล้ปีใหม่มาแล้วนะครับ ก็เหลือไม่กี่วันก็จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ก็จะมา จิบกาแฟ ร้อนและก็ตามด้วยไก่เขย่าของร้านสามทองนะครับเนี่ยครับ ไก่เขย่าของร้านสามทองนะครับเป็นอาหารว่างที่เราจะมานั่ง จิบกาแฟและก็ทานไปด้วยครับนะ พักผ่อนนะครับใน ช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วก็มากันได้นะครับที่ร้านสามทองนะครับมีเมนูหลายๆเมนู ให้ลูกค้าได้ริมลองกันนะครับ นี่ก็จะเป็นไก่เขย่านะครับของร้านสามทอง เนื้อนิ่มดีมากๆเลยครับนะกรอบอยู่ด้วยนะครับเรามีวิธีปรุงนะครับมีวิธีทอด ทำให้ไม่อมน้ำมันนะครับ ก็จะดีต่อสุขภาพนะครับ มากันได้นะครับที่ร้านสามทองนะครับมาทานไก่เขย่ากันเฟรนช์ฟรายก็มีนะครับไอติมตักก็มีไอติมทอดก็มีขนมปังปิ้งก็มีครับ แวะกันมาได้นะครับที่ร้านสามทองนะครับลูกค้า หรือว่าจะเดินทางไกลก็ดี ผ่านไปมาก็แวะมานะดื่มกาแฟกันนะครับ